พ่อใหญ่
อืม
ให้หนูถามนะ
ถามอิหยัง
สมัยเจ้าเป็นอันนักเลงเจ้าว่าอันตัวคนเก่งขนาดบ่สมัยเจ้าเป็นนักเลง
บ่เคยตั๋วไผนะ
แม่นบ่เขาว่าเจ้าหันตัวคนเก่งคือหยังนี่
อีหลี บ่เคยตั๋วไผดอก
เอา
เขา
แม่น
ว่าอั่นพ่อใหญ่นี่ เป็นนักเลงสมัยหนุ่มๆนี่
แม่นบ่แม่ใหญ่
อืม
โอ้ย
<laughs>
จักนักเลงบ่นักเลงแหล้วคันเลาย่างไปไสเด็กน้อยแตกวึ่นโลด
อืม
โอ้เป็นย่าน
เขาย้านพู้นแหล้ว
บ่
ธรรมดาบ่ไปจีบสาวคุ้มใดนี่ฮ้วย
เป็นอะไร
หมาเห่าแซว
ว้าย ผู้เป็นผู้บ่าวเลาะบ้านตัวนี้
เอ้ยถ้าหมาบ่ได้เหยียบห้อยนี่นอนบ่หลับ
โอ
เดือนห้งายๆนี่
เออ
หน้าหนาวนี่พ่อใหญ่นี่ย่างแล้วอ้อมบ้านเลย
เออ เอาล่ะคันค่ำว่างอันทุ่มสองทุ่มเสียงหมาเห่า
ป้า
ไปจีบไปแย่งคัก
แซวๆแม่นล่ะ
เออ
นางเอ้ย
โอ
ได้ยิน้หมานี่เราปูสาดท่าเลย
ป้าจิเนส่งซีกว่าซะเนาะ
<laughs> เออขูเคียขี้กระบองพู้นแหล้ว
โอ
เก็บกากเข้านี่บ่แล้วจักเทื่อแล้ว
เออ้ เออ
เออ
ไปโสมันสิธรรมดา
หา <laughs>
อั่น พ่อใหญ่ไปเที่ยวงานบุญนี่เรือนบ้านแม่ใหญ่ตัวนี้ล่ะเออพ่อใหญ่ไปเที่ยว
จ้ะ โอ้ เออ
โอ้ยม่วนคักม่วนแหน่ปีนั้น
เออ
พ่อใหญ่ก็ขึมสุมเหล้าฟ้อนอยู่หน้าร้านหมอลำพู้นแหล้ว
ป้า
เออฟ้อน เขาว่าคือกวนตีนแท้บักนี่เขาว่าเออ
เออ
ที่แรกกันเขามาสี่ห้าคน
เออ
พ่อใหญ่ ฟาดโดนเนียบกับดินหมดสี่ห้าคนน่ะ
ป้า
อืม
บ่ธรรมดาเด้หมัดหนักให้กว่าเขาทรายพู้นเดะ
ดเก่งปานนั้นพุ่นบ่ โอ้โตโตโต
บ่เคยพกอาวุธดอกพ่อใหญ่นั่น
เออ
บ่
เออ
สมัยแต่กี้บ่มีดอกปืน
ป้าด
ถามแม่ใหญ่เบิ่งโลด
บ่มีดอกมีด
โอ้ฝีมือล้วนๆว่าซั่นเถาะ
เออฝีมือล้วนๆอาศัยห่าเทื่อก็แล่นหันคือกันเด้
ป้าด เจ้ามีวิชาอาคมบ่พ่อใหญ่ตีบาดเดียวสลบเลยติ
อืม บ่มีวิชาอาคมอย่าไปเชื่อ้เอาความฉลาดว่องไวเจ้าของ
โอ โอ้
เอาความแล่นหันเอา
อืม ใช้ไหวพริบ
ไปตีอั่นมันสลบห้าคนอยู่ร้านหมอลำนั่นพ่อใหญ่บ่หนีเดะพ่อใหญ่ไปยืนอยู่ข้างตู้
อืม ป้าด
<laughs> อืม
เอา
ไปเบิ่งสถานการณ์ซ้อมมันเบิ่งอยู่
เออ
บาดนี้มันมาหลาย
เออ
มันมาเป็นซาว
โอ
อืม้
เออ พ่อใหญ่ก็ห่วยบ่แม่นแนวตัวนี้วะใหญ่ก็
แล้วจะเฮ็ดจั่งใด
โอ้ยออกหลังร้านบักหนึ่งมันไปยืนเหี่ยว
เออ
มันเห็นบาดนี้
เออเขาก็จื้อได้แม่น่บ่
นั นๆๆๆบักนั้นมาแล้วว่าซั่นบักมันตี
เขาจื้อสีเสื้อได้แม่นบ่
เออบาดพ่อใหญ่ก็แล่นไป ห่วยมันมามันหลายเนาะมันสู้บ่ได้เด้เป็นซาวพู้น
เออ โอ้
ที่แรกกัน ไปเตะต่อล้ม
เออ
พวกนั้นก็ลุ
อืม
มแต่ตีบ่ถืกพ่อใหญ่ดอกพ่อใหญ่ไว
เออ
เออแล่นไปอีก
โอ้
ไปโดดข้ามรั้วโดดบ่หวิดล้มบักหนึ่งมีดซักออกมา
โอ้ย เออ
บักหนึ่งเอาปืนออกมา
โอ้ย
สิลุมมาใส่พ่อใหญ่เนาะ
เออ
ว้าย
เป็นอะไรบัดนี้เจ้า
ตื่นพอดี
โอ้ย เจ้าเว้าอยู่นี่เจ้าแก้ความฝันบ่พ่อใหญ่
เออ
เว้ย แก้ความฝันพะนะ
ว่าอยู่ปัจจุ
ถ้าแม่นบ่ตื่นนั่นจักสิเป็นจั่งใดยังวะพ่อใหญ่น่ะ
เนาะ จริงๆ ก็
ฟังจนเบื่อแล้ว
เว้าให้หน้าคลายเครียดซื่อ
หนูก็ตั้งอกตั้งใจ
บ่เป็นนักเลง บ่มันขี้คุยดอก ตั๋วคนก็บ่ได้ตั๋วเก่งปานนั้นดอก
โอ้ เอาซะนะ ข้อยละนั่งฟังตั้งดน
เออ
บ่ได้แท้ฝัน
บ่ได้แทงเลยบ่
เออ โอ้
บักปานนั้นบักนั้นบ่ได้แทงเลย บักสิยิงปืนก็บ่ได้ยิงซ้ำ
เออ โอ้ ข้อยละบุญว่าซั่น โอ้ย พ่อใหญ่ ไอ้ข้อยเมื่อซะดอก เมื่อย
นอนหลับแล้วได้ตัว